สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับมอสซิ่งกับบาดำครับ วันนี้ผมจะพานั่งรถกับพี่อ้ำไปดูบ่อดินครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นตาลพี่ออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวต้นตาลต้นตาล ฝาท้ายดันต้นตาลแล้วครับ ต้นตาลนะ
จักรยาน
เดี๋ยวผมจะพา ไปเล่นบ่อดินกับพี่อ้ำนะครับ โอ้จอดได้ขึ้นด้วยเลย สวัสดีครับคุณพี่สุดหล่อ
ครับสวัสดีครับโอ้กระจกดูโลกแถวบ้านเหยียบแก้วได้นั่น
โอ้ กระจกแตก
เนาะ มันมันบ่ถึงเนาะแม่เนาะ แม่นกอบพงกอบไผ่หมู่นี่แหล้ว
พี่แกก็คุยกับ เจ้าของงานอยู่นะครับ
มื้อนั้นเพิ่นก็บ่เคี่ยวไปเหมือนเนาะแมคโครก็เลย ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ได้โอกาสขึ้นมานั่งรถกับคนดังนะครับ <laughs>
ดังดัง
ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมานั่งรถกับพี่แกนะครับ <laughs>
ช่วงนี้ว่างกันนะ
ช่วงนี้ว่างครับ แต่ว่าเมื่อเลี้ยงผมก็จะไปคนเดียว
ไปใส่
ไปจันทร์เนี่ยเมื่อเลี้ยง
ไปจัน
ครับบุ้งว่าผมสิมาท่านบ่วันที่สามนี่
ไปแลแลนงานบ่
ครับเอาแบตเตอรี่ไปลง
โอ้
อยู่ไอ้สวนสมครับ
อ๋อ เอา
นี่ยังล่ะ
เอาลงแล้วมันคือลงสาดเนี่ย มันก็เลี้ยวว่าอยู่ได้มันที่แรกมันลงยุบยุบอยู่
ชมภายในหน้ารถพี่แกครับ
แม่นแม่ของกระยานสายไฟนี่แหละ ดำมันลงช้าพี่น้อง มัน ย่ายเราเลยแลน้ำกลนครับ ไอ้ยี่เรา
เมื่อกี้
แนมให้ครับ
ไอ้ยุโรบอกนะ
อืมมีคนบอก
เมื่อกี้มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับดำมันลงช้าครับ
กดลงแล้วแต่มันลงช้า
ไม่ไม่ใช่ว่าลืมเอาลงนะครับเอาลงอยู่แต่ว่ามันลงช้าครับ
แล้วคันนี้มันดำมันสิขึ้นสาลงสา ยายเราบ่ค่อยได้สังเกตเบิ่งมันก็ลงอยู่
ไปครับไปดูบ่อดิน
โอ้ย ติดลิขสิทธิ์เด้
เอง
เอออันนี้นั่นสั่งรายได้ได้ยัง ยังเปิดบ่ทันเปิดสั่งรายได้เห็นบ่
เอ่อ
มาหยอกกันซื่อๆก็มีคนเบิ่งเนาะเพราะว่ามันเก้าแสนกว่าคนแล้วเว้ย
มันก็หลายซ้ำเกือบซ้ำดาราบ่เนาะ
ซ้ำล้านพุ่นละเนาะเว้าถึงก็ซ้ำล้านคนน่ะขาดอยู่แค่เท่าไหร่อ่ะ แค่อีก จักหมื่นคนเองก็พอล้านของเสียเสียวุฒิ
หลบรถกระบะ โอ้เดี๋ยวเราแน่นอนในช่องเรา
คือตอนเสียวุฒิเฮ็ดมันบ่มีไผเฮ็ดไง มันมีแค่ช่องเสียวุฒิช่อง ชาติเจริญทรัพย์ ช่องปาตุงปาตุงก็เฮ็ดรุ่นเสียวุฒิอีก ป้าตุงนี่เป็นหมอนั่นเฮ็ดให้หมอ เสียวุฒิเสียวุฒิป้าตุงนี่เป็นบักเต้ยเปิดช่องให้บักเต้ยน้องเสีย มันบ่ค่อยเฮ็ดคลิปป่านนี้
ครับแล้วเราก็
พอแต่เปิดให้มันแล้ว
มาถึงบ่อแล้ว บ่ค่อยถ่ายบ่คือจั่งใดอ้าย
มา
เพิ่นบ่ค่อยถ่ายคลิปบ่
มันก็จักจังใดของมัน เอาบ่าวอีสวนมาซั่นว่า
ตรงนี้ก็เป็นรอยกระจกพี่เกียร์แตกนะครับ ถ้าใครดูคลิปเกแล้วก็จะรู้อยู่ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะว่าอุบัติเหตุครับไม่มีใครรู้ครับ
ตุ้มพี่น้องมันมันตุ้มพี่น้อง
ถึงแม้ผมขับรถทุกวันผมก็ไม่รู้ครับว่าจะเกิดตอนไหน
เขาเรียกว่ากรณีฉุกเฉินนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อยู่ไหนนอ เนี่ย ยังมีสารเหรอวะ ใช่นอ
พี่เกียร์ก็กำลังจะสอนวิธีการทำช่อง YouTube อยู่นะครับ ก็ศึกษาไปทีละเล็กทีละน้อย
อยู่ไสวะ เอ๊ะอยู่ไสวะช่องมันคือบ่เด้งขึ้น เพราะว่าติดตามมันอยู่นะ ไม่ใช่วะ เอ๊ะค่อยว่ากัน นี่ ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ต้องไป ซีเรียส ว่าสิมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งตั้งแต่ของผมแท้ๆก็ยัง ท่านผู้ชมก็ยังหน่อยอยู่ช่วงนี้แต่ว่าก็หลังๆมาก็ดีดีขึ้นมาเนี่ย หลังจากกลับมาอยู่บ้านช่วงแรกๆนี่อู้แต่ละคลิปปล่อยคลิปลงไปนี่ จะหายอดผู้ชมถึงสี่ห้าร้อยคนนี่หายากแฮง แต่ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แต่ต่อคลิปก็มีรายได้ขึ้นมาเรื่อยๆ มัน ถ้าเขาท้อเขาถอดใจเขาเฮ็ด YouTube แต่เขาท้อเขาถอดใจปุ๊บก็คือมันจะนิ่งเลยมันจะบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย อยากจะไปโทรหนึ่งแต่ไปไม่ได้ครับ โควิด
ไม่ต้องไปกักตัวไว้
ต้องไปโดนกักตัวอีกสิบสี่วันครับ ดีไม่ดีอาจจะ ไม่ได้วิ่งรถเลย อยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยครับ <laughs> นั่นบักนี่มึงมาแล้วสิว่า มึงไปกักตัวอยู่นี่ ตายแล้ว ก็ต้องเฮ็ดหยังกินแล้วครับบ้านนี้
ซึ่ง
ลงมาตั้งหลักหมดเก่าอยู่
อย่างนี้ <laughs> หมุนไปเวียนมาครับ
แอนเป็นวงกลมวะ
<laughs> ไปแล้วครับสายหวนทางมันนั้นมันเนียนหรอไอ้
แน่นแล้ว โอ้ยมองหันพูดออมไม่แล้ว
โอ้
ตีโค้งไม่แล้ว
สรุป
อืมผ้า
<laughs> วน เขาวงเวียนไหม
เออผ้าออกเลยแล้วเหมือนวะ ที่สิยากแค่ว่าผ้าแลนมึงหน้ามันไปได้เสยเว้ยน้ำกลนไปวัดเลยหวาน รถไถก็เลยไปเปิดทางให้ใหม่
อืมรถไถก็เลียนกันไปก็มาสองคันบ่รถไถเพิ่นคือคันเดียว
สาม
สามคันที่รถไถโอ้
จอดไว้บ้านอีกคันหนึ่ง เอ็ม เจ็ดพันอยู่บ้าน นี่นี่ เอ็ม เก้าพันสอง เอามาแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สามเจอกันนะพี่น้องนะ วันมะรืนครับวันนี้วันที่หนึ่งวันนี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะครับ วันที่สามนะครับ เจอกันที่
วันนี้ <laughs> อาจจะเป็นดวงดีสำหรับ
ใครหลายๆคน
<laughs> ช่วงบ่ายแม่นว่า
อาจจะเป็นผมก็ได้พี่น้อง อาจจะเป็นผมน้ำก็ได้ครับ
แต่ว่าอาจสิบ่ฮู้ครับอาจอาจผมสินั่งอยู่ข้างเศรษฐีคนใหม่ก็ได้ครับ
เออแม่น
เพราะว่ามันบอกบ่ถูกจักแนวเลยครับ <laughs> ตอนนี้
เออผมอาจจะถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้เอาแนวนอนได้ใช่นะครับ เพราะว่านี่ผมช่วยเลยผมช่วยอาจจะได้โชคก็ได้ รอยฟ้าผ่าเต็มหน้ารถเลยเห็นไหมนั่นนะ
มี <laughs> เป็นรอยฟ้าผ่าเลยครับ ใครจำทะเบียนรถพี่อ้ำได้ก็จัดหนักไปเลยครับ
โอ้เฮลิคอปเตอร์ชอดไปแล้ว
อืมเราขับดีของเราเลยเนาะ
อันนี้มันไอโม่ครับมันเสียหนึ่งครับคุณ
ลูกไส้เราบ่ครับมึงนี่
ว้า
รถเราบ่
รถ หมออำพ่นกับขั้น เอ็น พี อาร์ เด้
อืม
สีน้ำเงิน เครื่องลอยเกียร์หาบนนี้นั่น
นี่ที่มากับเมียน่ะ
แมน
เห็นเจไปเรียนน้ำพ่อเฒ่าอยู่พุ่นตัว
แมนพอเฒ่า
บางเลี้ยงมัน
พอเฒ่าแก่กับมีรถ
ผมก็ไปเรียนน้ำเกียเอาไปกลับไปเรียนที่หน้าผู้กองจนเลี้ยวน้ำกันน่ะล่ะ <laughs>
เออ หมกเม็ดเด้นั่น เอ็น พี อาร์ ขั้นนั้น
มึงเห็นเครื่องมันอยู่โอ้ยเสียงจังซี่บ่แม่น
ว่างเครื่องว่างเครื่องลอยเจ็ดหา ถอดออกมาจากรถบัสเบนซ์ มาเล่นท่ายากครับ เล่นท่ายากก่อน
โอ้โหบินได้ยากอีกแล้วครับโอ้โห พี่แกบอกถ้าวิ่งเรียบๆมันธรรมดาไปครับ <laughs> ใครก็ทำได้ครับ
เวลาเขาถ่ายคลิปอะ ช็อตใดที่เขาสมควรจะเขากดถ่ายรูปไป
อืม
เขาเอามาขึ้นหน้าปกมัน วันนี้ยังไม่ได้จะคลิปเลยมื่อนี้ ยังไม่ได้ลงสักคลิปเลยครับ อยากได้คลิปดีๆป่ะเดี๋ยวจะบอก
เป็นยังไงไอ้
ทายเอาบ้านสยองขวัญนี่
<laughs> สุดสุดยอดเลยสิ
เอาอีหลี นี่ลงไปได้เท่าไหร่เลยลงไป
แปลกแนวหมูเลยหนู
อุ้ย นี่เห็นไหม
เออนี่แหละผมคิดอยู่หมู่บ้าน
เห็นไหมนี่ พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านผู้ชม
บ้านสยองขวัญเนี่ย
บ้านสยองขวัญ
นี่แหละหมู่บ้านผมมาคือมาเรียนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมคิดในใจแต่ว่า มันได้แข็งดี อ้าว
โอ้โอ้โอ้ต่อต่อเอาก็หมาต่อแต่
เอาต่อ โอ้ยลำบากลำบนกับรถไถก็ได้
เนี่ยบันโป่งหมดได้น่ะนะ
เนี่ยมึง โอ้ของแท้แน่นอนครับ
ของแท้เด้บันโป่งหมดได้น่ะ
โอ้นี่
ทางทุ่งเชิบเชิบหมดได้น่ะ
อันนี้ <laughs> อันนี้ทางตัดใหม่ครับอันนี้
อันนี้ทางตัดไม้เลียงเมืองไประดับ
เลี่ยงเมืองครับเลี่ยงเมืองครับต่างระดับ
ต่างระดับนะครับระดับน้ำกับระดับทุ่งนาครับ
อันนี้เดียดอุดมตัดใหม่ครับ <laughs>
เออนี่ถนนเส้นนี้เขามีโครงการอีหลีเด้
ครับผมได้ยินอยู่
เออเป็นโครงการถนน
เลี่ยงเมืองบ่
เลี่ยงเลี่ยงเมืองเดชอุดมแมน
อืม
เขาพากันไปทางนี้มั้
ครับ
ทางนี้มันง่ายไหมครับเราไม่ไปครับ
พี่เจจะพาไปตรงที่มันเสียวๆครับ
เราอะไรยากๆอินดี้ทำ
<laughs> มันไปยากครับ มึงนี้มันยากกว่าครับ
มันเป็นอย่างนี้นะครับยากรถไถพี่น้อง
จัดเต็มครับ โอ้โห โอ้โห ดูทางออกก็รู้ครับว่าโหดไม่โหด
เดี๋ยวสิออกได้ก็ครึ่งชั่วโมงหมด
<laughs> เจ้าชีวิตวอดินไม่น่านะครับที่ผมไปรออยู่นู่นนานซะเหลือเกิน
คานเกียร์หนึ่งไปยังสินะครับไปเกียร์สองไม่ได้แหนบหักรถแบกหนักด้วย
แต่ว่าฮีโน่เขาเรียนออกเกียร์สองหมดเลยล่ะ
พี่น้อง
<laughs> ฮีโน่ลอย
รอบมันไวเด้รอบไวรอบไวไปย่างเกียร์ซ่าบ่ได้เด้
รถห่างรถห่าง เต้นดงดง
อืม แหนบบ่ย่างดอกพวกนั้นแหนบหักเดือนละสามตัวพุ่น
แต่ว่า แต่ว่าเราขับรถบ่บ่บ่เข้าจังหวะปานใดเบิ่งมัน <laughs> เต้นดงดงดงอย่างเดียวเลย
แม่น มันเขาเจ้าเลี้ยงคันเร่งว่าบ่ได้เด้ ซับสองที่ละบัด รถมันไหลแล้วก็ซับสองได้
ไม่มีปัญหาบัดนี้ แถวนี้เขาปลูกแต่ต้นมะม่วงหิมพานต์หลายเนาะ
เนาะหลายอีหลีเฮาตอนนี้เฮากำลังเดินทางอยู่ใน ป่าหิมพานต์
<laughs> ตรงนี้ช้างเผือกกำลังจะออกจากป่าครับ <laughs> มึงยิงหนึ่งก็คือจังทั้งเขาให้เขาหน้าเขาโน่นเอ
เราก็
แต่ว่าบางอย่างหนึ่งก็อยู่ในโคกกับบ่แม่น
เราก็จะผ่านอุโมงค์ต้นไม้ครับผม ป่าเก็บเห็ด
<laughs>
ออกจากป่าเก็บเห็ดครับวันนี้
เสียงนี่ลั่นป่าเลยครับ
เดี๋ยวจะลดกระจกให้ฟัง อยากได้ยินเสียงมัน โน่นนะเขาเรียกว่าโครงเกียวหมู
<laughs>
ขึ้นขึ้น ขึ้นไอ้ขึ้นโน่นบ่พ่อแถมโค้งอีกต่างหาก เลี้ยวก่อนก็บ่เห็นกัน
มีขึ้นเขาด้วยนะครับ <laughs> ที่เราจะไปนี่
เมื่อนั้นดันฟอร์ดแล้วฟอร์ดถอยหลังยาวเลยแล้วฟอร์ดนี่บ่ผ่อนคันเร่งเลยดันอ๋อ กูนึงกำลังขึ้นหม้อไปเว้ย เวลาช็อตใดที่มันโล่งๆที่เฮาเฮาบ่จะทายเฮาก็หยุด stop ไว้ เฮาก็ไป
เดี๋ยวผมจะพาไปดูช็อตเด็ดนะครับ
เฮาก็ไปถาวต้องมอง
มาแล้วครับ เรามาถึงจุดที่ขึ้นเขาแล้วครับ ถ้าใครไม่เชื่อว่าขึ้นเนินก็ฟังดูจากเสียงท่อนะครับ โอ้ ยิ่งกว่าขึ้นเขาเสม็ดครับ
เกียร์ เกียร์สามเนี่ยปล่อยไปคันเร่งเบาๆแล้วมันลันมาเองมัน
สิ้นสุดครับ ยังมีเนินให้ดันต่ออีกเล็กน้อยครับ
ตอนแล่นทางตรงนี่ที่โอ้ยเมื่อยแห้ง น้ำมัน
สำหรับคลิปนี้ก็ยาวเป็นอันสมควรแล้วครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยนะครับ เจอกันในคลิปใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ